อืม อากาศวันนี้ช่างกระหื่นกระหืนใจเหลือเกิน ท่านพี่ว่าไหมคะ
<coughs> พี่ก็ว่าเช่นนั้น อากาศดีเยี่ยงนี้ เหมาะแก่การถ่ายหนังกลางแปลง อืม ว่าแต่ เหตุใดเจ้าน้องถึงมาเรียนภาพยนตร์กระหือรือ
อืม เหตุที่น้องมาเรียนภาพยนตร์ก็เพราะ น้องชอบดูหนังกลางแปลงมากๆเลย แต่ที่สำคัญกว่านั้น มันกู้กรอได้นะคะท่านพี่
ช่างเป็นคำตอบที่กระหื่นใจข้าเหลือเกิน <coughs> เฮ้ย อีไพร่ อีชะนีเทียมเอาน้ำให้ข้ากินดิ
ได้น้ำแล้วค่ะคุณหลวง
แล้วท่านพี่ล่ะเพคะ เหตุใดถึงมาเรียนหนังกลางแปลงที่นี่
เหตุที่ข้ามาศึกษาต่อที่นี่นะหรือ เห็นเขาบอกว่า ท่านอาจารย์ หล่อมาก
อีดอก เดี๋ยวติดเอฟ อุ๊ย ขอโทษค่ะคุณหลวง
แล้วเจ้าล่ะ เหตุใดเจ้าถึงมาเรียนที่นี่
ตามผัวมาเพคะ